สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยววันนี้ผมเอาเจ้าดัมเดก้าครับผมมาออกงาน <laughs> มาซ่อมครับผมมาซ่อม นี่ครับ ฤดูกาลนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาล บำรุงรักษารถนะครับ วันนี้ก็ เอาเจ้าเดก้ามาฟิตเครื่องใหม่ครับ เครื่องเดิมมันไม่ค่อยแรงนะครับผม มันกินน้ำมันเครื่องครับ ก็ วันนี้เอามา ฟิตเครื่องใหม่อยู่ที่อู่ของพี่ชาย นะ นี่ เดี๋ยวมาดูอู่เขาหน่อย <coughs> อู่ช่างเขียวเซอร์วิส ไหนช่างอยู่ไหนช่าง โอ้โห อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ งานล้นมือเลยครับ แล้วรถเราจะได้ทำช่วงไหนนี่
โอ้ได้ทำแน่นอนมาแล้วเหรอ
โอ้โหมาถึงที่แล้วครับผม นี่เดี๋ยวมาดูอู่ของพี่เขียวกันหน่อยครับผม ศิษย์ช่างแอดแม่พลิก ผันตัวเองมาเป็นเท่าแก่แล้วนะครับ โอ้โห
ใครมารับเนี่ย
นี่ เอาไปยังไงอันนี้ของใคร
ก็มาจากนู่นน่ะชนพานลูกตะริดน่ะ
อ๋อของอันนี้เหรอชลประทาน
ชนพาน
โอ้งานดีเนาะ เช็คดูเด้อ
ครับเดี๋ยว
เช็คเครื่องเช็คเกียร์เห็นว่าเกียร์หกใส่ไม่ได้นะ
ยังใส่ไม่ได้
ไม่ด้วยคนขับมัน ฝืนอ่ะแล้วเกียร์มัน
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
นี่ครับช่างเขียวโอ้โหเปิดอู่ใหม่ครับไม่เคยได้มาเลยนะตั้งแต่ เปิดอู่นี่ นี่ครับ นี่ลงทุนหมดเท่าไหร่นี่โรงรถนี่
300,000ทั้งเครื่องมือ
300,000รวมเครื่องมือด้วยโอ้โห เอาตังค์มาจากไหนเนี่ยฮะ
<laughs> เงินเก็บครับเงินเก็บ
โอ้โห นี่ครับไม่ธรรมดานะพี่เขียวเรานะ ปกติทำงานอยู่ไหนนะ
กระสังอู่ช่างเอสแต่ก่อน
อู่ช่างเอสนะครับผม
เป็นลูกน้องช่างเอส
ช่างเอสก็ แม่ในอำเภอกระสังนี่ก็อันดับหนึ่งนะ <laughs> นี่ครับได้ช่างเขียวไว้แหละมีประสบการณ์ก็
ก่อนเป็นช่างใหญ่อยู่นั่นแหละ
มีประสบการณ์ก็มาเปิดอู่อยู่นี่นะครับ อู่ของพี่แก ครับ พี่เขียว รับทำอะไรบ้าง
เครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกคลัตช์เกียร์
ทุกชิ้นเลย
ทุกชนิดน่ะรถพวกรถยนต์น่ะ
อ๋อ คือเครื่องยนต์นี่มีปัญหาตรงไหนนี่
ครับ
ช่างเขียวทำได้หมดเลยนะ
นอกสถานที่อะไรก็ทำครับ
อ๋อรับงานนอกสถานที่ด้วย
ครับ
อ๋อในเขตไปในเขตไหนบ้างเฉพาะอำเภอกระสัง
ก็ แล้วแต่เขาจะโทรมา
<laughs> สุรินทร์บุรีรัมย์ ไปหมด
<laughs> ครับ
โทรมาได้ครับผม
รถลูกค้าเสียกลางทางก็ไป โทรมาก็ไปให้
โอ้แจ๋วเลย อ๋ออันนี้เป็นแสนเลยเหรอ โครงสร้างนี้นะ
นั่นแหละ
เหล็กแพงเนาะทำช่วงเหล็กแพงไหม
ก็แพงเนาะ ฮะ
ทำช่วงเหล็กแพงเหรอ อันนี้มัน
ก็ซื้อเหล็กหนามาอีกนะเนี่ย
เป็นกัมปไนใช่ไหมนี่ กัมปไนครับหน้าอะไรหน้าสี่เหรอ
นาที
โครงสร้างเขาหน้าสี่แล้วก็ โอ้โหตัวแปรนี่เอาอะไรหน้าอะไร
นั่นแหละ
หน้าสามเหรอ
หน้าสาม
แข็งแรงนะเจอพายุเนี่ยเอาได้นะเอาอยู่นะ
โอ้ไม่มีสั่นเลยนี่
พายุเมื่อกี้เนาะโอ้โห
ลมมาไม่มีสั่นทั้งนี้เลยไม่มีเสียงเอ็กออกเลย
โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อมาจากไหนนี่ตัว
ไหนรีบมา
ลิฟต์
รีบซื้อต่อ ในกระสังนั่นแหละ
อ๋อซื้อต่อพวกกันเนาะ เอาเดี๋ยวมาดูภายในเขาหน่อย อุปกรณ์เครื่องมือมีอะไรบ้าง
นายอะไร
ช่างเขียวนี่ไม่ธรรมดาครับผม นี่ โอ้โห
อะไร
โอ้เทพื้นด้วยดิเนาะ
เทพื้นด้วย
เทพื้นด้วยโอ้โห นี่ครับ10 ล้อ6 ล้อกระบะช่างเขียว
ทำ
รับหมดเลย
รับทำหมดอ่ะ
รับทำหมดเลย
ไม่โคอะไรก็ทำ
แมคโครก็ทำด้วย คือเครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ไฮดรอลิกอ่ะ
เครื่องยนต์ ไอ้นี่ก็ทำบ้าง
อ๋อทำเขา
ทำไม่มีก็มีอาจารย์ที่ปรึกษา
อ๋อมีครู <laughs> มีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับมีครู
แล้วทางพวกกมนาทำไหม
ทำนาไม่ทำมีลูกพี่อยู่ถ้า
อ๋อถ้าจะทำกวนาพวกดำพวกอะไรก็มีลูกพี่ใช่ไหม
จะทำก็ นั่นแหละรถเกี่ยวอะไรทำช่วงล่างรถเกี่ยว
อ๋อ ช่วงล่างรถเกี่ยวก็ทำหมด
เช็ครถเกี่ยวหน้าก่อนหน้าเกี่ยว
ก็ฤดูกาลนี้ก็รับรถเกี่ยวเหมือนกันนะรับบิวไหม
ทำ ก็ บิวได้
อ๋อแต่ไม่เยอะนะไม่
ไม่เยอะ มันมีที่เข้าคันเดียวมันก็เต็มแล้ว
<laughs> โอ้โห อันนี้เปิดได้กี่ปีเนี่ย
ก็เพิ่งทำก่อนปีใหม่แต่ทำอยู่ บ้านนี่ก็ปีหนึ่งแล้วก็สร้างก่อนเดือนธันวา
อ๋อยังไม่ถึง
ตอนเก็บข้าวเสร็จนะ
สองปีไหมหรือปีกว่า
ถ้าทำอยู่บ้านนี่ก็เกือบ2 ปีแล้ว
เกือบ2 ปีแล้วครับ
ไปอยู่กับช่างแอดก็ประมาณ8 ปี 9 ปีนั่นแหละ
อืม โอ้โห อันนี้เครื่องอะไรนะ
ไหน
นู่นนะ
แค่นั้นนะ
อ่า
แท่นประกอบเครื่อง
อ๋อนี่นะ
ทำเองทำใช้เอง
นี่นะเอามาดูหน่อยสิของแปลกๆ
แท่นประกอบเครื่องทำใช้เอง
<coughs> ไอ้แท่นตัวนี้มันสามารถพลิกได้ไงเหรอ
หมุนได้หมุนไงอะไรได้
อ๋อ เราไม่ต้องไปยกให้มัน
เราไม่ต้องใช้แรงยกเองไง
อืม นี่แท่นเขา โอ้โห ดีครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วัยรุ่นวัยรุ่น
เริ่มบางอย่างเริ่มเตือน
วัยรุ่น
เตือนเล่นกันเติม
<laughs> ฮะ
เบิร์ดเตือนเล่นเตือน
วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นพันล้าน <laughs> โอ้โหนี่มีเครื่องเสียงด้วยเหรอมีเครื่องเสียงอีกรับงานด้วย
รับงานน่ะ
เครื่องเสียงตอนนี้มีชุดอะไร
4x4
4x4 เนาะ
ต่อ 21 นิ้วอ่ะ
อ๋อ 21 นิ้ว เอาก็ เดี๋ยวก็น่าจะเอารถเข้า มาก็จะได้เช็คได้ทำนะครับผม โอ้โหเครื่องไม้เครื่องมือของพี่แกก็ มีครบนะ อุปกรณ์นะครับ คันนี้เขาทำอะไร
ทำเครื่องเสร็จแล้วเหลือประกอบ
อ๋อทำเครื่องเหมือนกัน
เสร็จแล้วเหลือประกอบค่อยดี
อันนี้เป็นไงมันฟิตใหม่หมดเลยเหรอ
เปลี่ยนแต่แหวนไม่ได้เปลี่ยนปลอก
เปลี่ยนแหวน
แต่เจ้าของงบประหยัด
<coughs>
ไม่ค่อยมีงบเลยเซฟให้
อ๋อ ของผมก็งบประหยัดเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> ยังไงก็ประหยัดงบให้หน่อยนะ
รื้อดูก่อน
เบื้องต้นนี่ต้องดูอะไรก่อนดำ
<laughs> ถ้าดำก็ต้องรื้อฝามาดูก่อนเนาะ
ดูฝาก่อนใช่ไหม
นั่นแหละว่าปลอกมันไปเยอะไหมมันลึกไหม นั่นแหละ ปลอกแหวน
ถ้าไม่เยอะก็เปลี่ยนแค่
เปลี่ยนแหวนลูกสูบใช้ได้ก็เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ปลอกกับแหวน
อ๋อเปลี่ยนแต่บอกกับแหวน
ดูวาล์วก่อนถ้าวาล์วหมดก็ทำวาล์ว
เดี๋ยว ค่อยมาติดตามนะครับ <laughs> ว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับผม ช่างเขียวไม่เอาแพงหรอมั้ง ฮะ
<laughs>
<laughs> ไม่แพงหรอกครับมาตรฐานช่างนะ ก็ขอให้รถใช้งานได้ดีครับโอ้กินน้ำมันเครื่องจน เกือบ2 ปีแล้ว เติมน้ำมันเครื่องวันละ5 ลิตร5 ลิตรโอ้โห ยับ นี่ครับ เอา อันนี้กี่วันเสร็จเนี่ย
เนี่ย นี่ว่าอันนี้ไม่ได้กรอบหน้าก็ย่างได้กรอบวันจันทร์นะแล้วก็วันจันทร์เอาอะไรไปเจียด้วย
อ๋อ อ๋อก็นี่จะเอาดำเข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวจะเอาเข้าเราดันในความขับเขาเอง
อ๋อเอา
แต่เคลียร์พื้นที่ก่อน
ไอ้ขั้วแบตมันหลวมเหมือนฝั่งไอ้ฝั่งโน้นอ่ะมันหลวม นี่ครับ โอเค วันนี้ก็ เอารถมา ฝากช่างเขียวให้จัดการนะครับผม ยังไงก็ดูแลกันด้วย <laughs> โอ้โหนี่ครับ
ครับ
พอดีเลยฉลอง โกดังใหม่โอ้โหใหญ่โตเลยแต่ก่อนเห็นแค่เพิงเอาผ้าคลุมรถเกี่ยวไว้นะ
นั่นแหละ <laughs> แต่ก่อนแค่นี้แหละมาตรงนี้
ทีนี้ ใหญ่เลยนะครับผมนี่ครับช่างบ้านเรานะครับผมยังไงก็
ครับ โอ้ความเร็วอะไรทำหมดครับ
เขามาเร็วก็ทำนะ
ครับไฟโชว์ไฟอะไรทำหมดครับ
เอารถมีปัญหายังไงโทรหาช่างเขียวครับผม
ครับ
เบอร์โทรอะไร
0933896282
เรียกว่าดูแลกันทั้งในและนอกสถานที่
ครับ
นะ ตลอด24 ชั่วโมงไหม
ถ้าว่างก็ไปได้
<laughs>
<laughs> ถ้าลูกค้าเดือดร้อนเดือดร้อนจริงนะ
ถ้าเดือดร้อนจริงนะไปได้ครับโทรมาครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใน
ครับ
ช่องทางติดต่อ
นะเบอร์โทร
นะเบอร์โทรนี่แหละเนาะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาจัดการเอานะครับผม นี่ รถดำของเราก็ เอามาฝากช่างเขียวไว้แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวซ่อมเสร็จก็จะเริ่มตกแต่งสวยงามแล้วครับผมใส่ ตัวบังโคลนใส่ตัว เขาเรียกว่ากันชนนะครับกันชนเลด ค่าแก้มเลดอะไรเลดมาฮะนะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมเพราะว่า รถทำงานนะครับผมมัน คือมันต้องมีปัญหาแหละครับ ถ้ารถจอดเฉยๆนี่ เป็นไปไม่ได้ครับผมรถทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนที่ ต้องซ่อมต้องตรวจเช็คสภาพนะครับ แล้วก็ ในเมื่อมันมีปัญหานะครับก็เราก็ต้องซ่อม ซึ่งฤดูกาลนี้ก็ รถดำจอดเราก็เลยเอามาให้ช่างเขาทำเครื่องเช็ค ฟิตเครื่องใหม่นะครับก็ไม่ต่ำกว่า50,000นะ 4-5 หมื่น <laughs> ก็ให้ช่าง safe ที่สุดครับผมเช็คตัวไหนที่มันจำเป็นนะครับส่วนที่มัน ยังไม่จำเป็นก็ เอาไว้ก่อนนะครับ <coughs> เอาคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมนะ ก็เอามาฝากไว้กับอู่ช่างเขียวนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะแวะมาดูครับผมว่า รื้อเครื่องแล้ว มีปัญหาส่วนไหนนะครับผมเดี๋ยวติดตาม คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ